ກາບສະบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อ มาอยู่กับช่องน้องการ์ตูนสาวลาวใต้ chanel นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องการ์ตูนด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ที่สำคัญเลย แล้วก็ฝากดูโฆษณาให้น้องการ์ตูนกันด้วย ดูเยอะๆ เยอะๆ เลยนะคะ ทุกคนค่ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ทุกคนก็ไม่มีอะไรมาก ก็น้องการ์ตูนก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์เนาะ ของน้องการ์ตูน ช่องน้องการ์ตูนเนาะ ก็มีคอมเมนต์ชื่นชมก็มี มีคอมเมนต์ที่ด่าก็มีเนาะ ว่าน้องการ์ตูนได้ไปเห็นคลิป คอมเมนต์นี้นะคะว่า เอาแฟนคนไทยอะ เกาะคนไทยหรือเปล่า ว่าอย่างนี้ทุกคน แล้วก็น้องการ์ตูนจะบอกเลยนะคะ ไม่ได้เกาะอะไรทั้งนั้นนะ น้องการ์ตูนก็เป็นประชาชนตัวเล็กๆ ไม่ได้เกาะคนไทยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยน้องการ์ตูนอะ ถามว่าชอบคนไทยเหรอ ตั้งแต่ไหนแล้ว น้องการ์ตูนจะบอกไว้เลยนะ น้องการ์ตูนอะเป็นคนหนึ่งที่ชอบผู้บ่าวไทย ผู้บ่าวคนไทย ชอบมากๆ เลย รู้สึกว่าชอบหนุ่มไทยนะ ก็อยาก ถ้าเป็นเนื้อ อยากใช้ชีวิตก็อยาก นี่แหละ คือคนไทยนี่แหละ อยากใช้ชีวิตกับคนไทยนะ รู้สึกว่าคนไทยเขาน่ารัก แล้วก็พูดเพราะอะ อยากใช้ชีวิตกับเขาอะ ถามว่าเจอคนไทยมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะสมควรพอทีเดียวเนาะ ก็เยอะน่ะทุกคน เพราะว่าน้องการ์ตูนอะมาทำงานที่ประเทศไทยก็หลายปีแล้ว ก็ได้เจอกับหนุ่มไทยก็เยอะนะทุกคนนะ แต่มันจะแตกต่างเรื่องนิสัยเนาะ ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วเรื่องนิสัยคนไม่เหมือนกันเนาะ นิสัยคน แล้วก็บางคนก็สูบบุหรี่บ้าง กินเหล้าเที่ยวกลางคืนบ้าง อันนี้น้องการ์ตูนไม่เอาเลย ปฏิเสธเลย ถึงหล่อแค่ไหนก็ไม่เอา แรกๆ อะหล่อ ถึงหล่อก็แค่แบบว่าดูหน้าตา เฮ้ย ทำไมคนนี้หล่อจังเลย แต่พอคุยไปคุยมาเรื่องนิสัยอะ มันก็ไม่โอเคใช่ไหมทุกคน ตอนแรกๆ เราอาจจะดูหน้าตาก่อน หน้าตาดี หล่อสเปคเรา พอแรกๆ อะ ต้องดูหน้าตาใช่ไหมทุกคน ทุกคนเป็นไหม น้องการ์ตูนอะ ไม่รู้ดิ ถ้าเราเป็นผู้หญิงใช่ไหม เป็นผู้ <chuckles> หญิงใช่ไหมทุกคน แล้วก็เราดูหน้าตาก่อนนะ อันดับแรก หน้าตาต้องมาที่หนึ่งก่อน เพราะว่าถ้าหน้าตาดีผ่าน แต่น้องการ์ตูนก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นที่จะไปเลือกใช่ไหมทุกคน น้องการ์ตูนก็ ก็อยากเลือกให้แบบว่าเข้ามาในชีวิตเราต้องดีคนนี้ต้องดีนะ บุหรี่ไม่สูบเหล้าไม่ค่อยกินนะกินแต่ว่า เวลางานเวลาอะไรกินพอเป็นวิธีเนาะไม่ใช่ว่ากินจน เที่ยวกลางคืนนั้นไม่เอา เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบอย่างงี้โอเคใช้ได้ก็ถือว่า นี่แหละน้องการ์ตูนก็ชอบที่เขา ไม่สักลายไม่กินเหล้าไม่เที่ยวกลางคืนนะทุกคนนะกินแต่ว่ากินได้แต่ว่าไม่ต้องเที่ยวให้ เที่ยวจนลืมภรรยาลืมลูกในบ้านเนาะอันนั้นก็ไม่เอานะทุกคนนะ ก็เห็นหลายๆคนนะ หนุ่มไทยก็บางคนก็มุมมองก็น่ารักค่ะทุกคน นี่แฟนปัจจุบันเจอกันที่น้องการ์ตูนก็ได้เล่าพูดคุยจากคลิป ที่แล้วเนาะทุกคนเนาะบางคนก็ไปเลื่อนดูได้นะทุกคนนะน้องการ์ตูนได้พูด เกี่ยวกับแฟนปัจจุบันอะแรกๆไม่ได้เคยรักเขาเลยนะไม่รักเขาเลยเพราะอะไรรู้ไหมเราตอนนั้นด้วยเราเป็นวัยรุ่นอะทุกคนตอนนี้แก่แล้วมั้ง <laughs> ตอนนั้นอะด้วยเราแบบว่า คิดหน้าตาก่อนอย่างงี้นะคิดหน้าตาก่อนเราก็เลยไม่ชอบรู้สึกไม่ชอบเขาเลยเพราะว่าแฟนเราไม่ปัจจุบันนี้ก็ไม่หล่ออะก็รู้สึกว่า ไม่ชอบเพราะว่าเขาไม่หล่อเพราะว่าอันดับแรกเราต้องมองหน้าตาที่หนึ่งเลยต้องหน้าตานะหลังมาที่สองก็วรรณยาและเรื่องนิสัยและก็รู้สึกว่าไม่ชอบแต่นางก็ตื้อของนางจนสำเร็จอะก็ รักแท้ก็ แพ้ตื้ออะทุกคน ก็รู้สึกว่า พอได้มาอยู่กับเขาใช่ไหม น้องการ์ตูนอาจจะเล่าไม่จบนะทุกคน ไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะพบรักกับแฟนคนไทยหนุ่มไทยไปย้อนดูได้เพราะว่าน้องการ์ตูนก็ได้เล่า ได้พูด รักแท้ครั้งแรกเนาะก็นี่ปัจจุบันก็มาอยู่กับเขาก็คนไทยก็น่ารักค่ะทุกคนน่ารัก น่ารักมาก เขาอาจจะหน้าตาไม่ดีแต่ว่าวรรณยาสังคมแล้วก็พูดจาไพเราะให้เกียรติหนูเสมอเนาะให้เกียรติเราแล้วก็รู้สึกว่า เขานิสัยดีมากๆทุกคนเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ สามารถดูแลเราได้เราคิดประมาณนี้นะ ก็น่ารักค่ะทุกคนถามว่าจะเปลี่ยนสัญชาติหรือว่าอะไรอย่างนี้อยากเปลี่ยนไหมก็ อยากเปลี่ยนค่ะทุกคนด้วยความอะไรอยากเปลี่ยนนะแต่การเปลี่ยนสัญชาตินี่มันไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆนะทุกคนนะต้องจดทะเบียนสมรสก่อนแล้วก็ประมาณ3ปีหรือว่ามีบุตรมีลูกอย่างนี้ก็ สามารถอาจจะเปลี่ยนได้เร็วกว่านั้น แต่น้องการ์ตูนก็อยากเปลี่ยนแต่ว่า ก็ไม่รีบร้อนเนาะ อันอย่างนี้ก็แล้วกัน ก็ไม่รีบร้อนเนาะ ก็ค่อยเป็นค่อยไป ศึกษากันไปก่อนเนาะ มันไม่สำคัญหรอกเปลี่ยนสัญชาติหรือไม่เปลี่ยนมันอยู่ที่เรารักกันอะทุกคน ก็อย่าดราม่านะ ย้ำนะ เพราะว่าบางคนก็ว่าเฮ้ยหวังประโยชน์กับคนไทยอย่างงู้นอย่างนี้ ที่จริงไม่ใช่นะทุกคนนะ ทุกคน ไม่หวังอะไรหรอก ถ้าเชื่อดิ คนเรารักกันอะไม่หวังอะไรจากกันอยู่แล้ว นอกจาก ความซื่อสัตย์ความอันนี้ทนุถนอมกัน ดูแลกัน ก็ไม่มีใครหวังแน่นอนเนาะ ถ้าคนรักกันอะมันไม่มีใครหวังใครหรอกทุกคน มันก็ ให้เกียรติกันแค่นั้น ก็ถ้าว่าเปลี่ยนสัญชาติก็อยากเปลี่ยนนั่นแหละทุกคน ด้วยความบัตรอะไรก็จะง่ายขึ้นใช่ไหม แต่น้องการ์ตูนไม่รีบสำหรับน้องการ์ตูนนะ ถ้าใครมีข้อมูลละเอียด พวก จดทะเบียนสมรสแล้วก็เปลี่ยนสัญชาติ ถ้าใครมีรายละเอียดความรู้แล้วก็ ใต้คอมเมนต์ให้น้องการ์ตูนด้วยนะคะ ถ้าแบบว่าแนะนำเนาะ แนะนำน้องการ์ตูนนู่นนี่นั่นก็ไม่ว่ากันก็ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ก็อยากรู้เนาะ อยากรู้หลายๆปากหลายๆต่อ คือ รู้ข้อมูล อันเดียวอ่ะ มันไม่เชื่อสนิทใจ เราต้องดูหลายๆปาก แล้วก็ดูข้อมูลหลายๆขั้นตอนไปเรื่อยๆ ทุกคนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องการ์ตูนด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ดูโฆษณาให้น้องการ์ตูนด้วยนะ ถ้าน้องการ์ตูนพูดผิดประการอะไรต้องกราบขอโทษขออภัยคนดูมากๆเลยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย